มา มาอย่ามา
โอ้โห
เอาใครจะเป็นคนตอบดีกว่าอย่างนี้ดีกว่า
เอา
ยากเลยเนี่ยยากอะ
ตอบพร้อมกันไอไอเจ๊ตอบอะไร
อ่ะ
กล้วย
ไอ้นี่
กล้วย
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 โอเคนะครับผมมาเฉลยกันเลยนะครับเป็นแตงโม
โอ้ยคนขี้โกง
โอ้โห
เป็นแตงโมครับ
โอ้ยอย่างนี้ใครก็จะได้คุณว่าเล่นดีๆพี่บาง
แตงโม
ตีหนีอะ
โอ้โหโคตรมึนอ่ะ
อันนี้คือแตงโมครับโอเคครับผมก็สวัสดีด้วยนะครับอยู่ผมนนทวัฒน์ทีแล้วก็
ไอเอ็นทีครับ
นิมนต์เอ็นทีค่ะ
ตีชอบครับ
จิ้งหรีดจิ้งหรีดจ้ะ
เอ้ยกระจกเอ้ยเอ้ยกระ
ตั๊กแตน มึงโง่เหรอ
ไม่ตอบ
เป็นไงล่ะ
กระจก
เป๋า
อะไร
จะพูดจิ้งจกไปพูดกระจก
อะไรตั๊กแตน
ขอโทษขอโทษ
เฮ้ยเป็นอะไรกันมาพักวะก็คือวันนี้นะครับผมเราจะมีเกมนะครับผมมาให้แก๊งเราเล่นนะครับผมก็คือว่าไอ้เจมคู่กับไอ้ไอ้ไอ้ตีคู่กับไอ้นีนะครับผมเป็นเกมง่ายๆคือเกมเป็นทายแล้วกัน
อืม
อ่ะ
ผมจะมีเงาของสิ่งนั้นๆมาให้นะครับจะมีทั้งหมดสามหมวดหมู่มีหมวดหมู่รถหมวดหมู่สัตว์แล้วก็ผลไม้
มันมีสามอย่างเลยเหรอ
มีสามอย่างมีสามอย่างก็เราเราเดี๋ยวเดี๋ยวสมมติว่าเอามึงรู้เรื่องรถไอ้นี่ไม่รู้รถ
รูปผลไม้ไปสิเออ
เออเอออย่างนี้นะครับผมก็ใครชนะ
มันได้อย่างงี้ดิ
ถ้าชนะก็เอาไปเลย สองพัน บาทก็คนละพัน แต่ต้องตอบให้ถูกอย่างน้อยอ่ะมันมีทั้งหมดประมาณประมาณสิบข้อ
สุด คะแนนใครเยอะกว่า
โอเค
เออ
โอเคอ้าวไอ้ไอ้มึงคิดว่ามึงจะตอบถูกกี่เปอร์เซ็นต์
อ่ะ เปอร์เซ็นต์เดียว เดี๋ยวพี่เจมส์เก็บหมด
อ๋อ โอเคนี่เป็นแก๊งเดียวกันนะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมก็เดี๋ยวผมก็จะให้คือกูทำไว้ใน Photoshop
อ่ะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพวกนี้ก็จะให้ดู Photoshop เดี๋ยวว่าคนดูเนี่ยจะขึ้นรูปไปให้แล้วกันโอเคไปครับคลิปนี้ฝากกดไลค์
Okay.
subscribe กดติดตามนะครับ
ไม่ได้แย่งกันตอบใช่ปะอ๋อใครได้คะแนนเยอะสุดคนนั้นคือได้
ใครชนะกูให้ กัดมันกัดมันกัดไอ้
เราสะบัดแรง
มันกัดเป็นมันกัดเป็นมันอยู่ไหน
นี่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 
อย่าไปยุ่งนี่
ตั๊กแตนมวยเปล่า
พี่ไม่เล่นแล้วด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงผมผมต้องขออนุญาตปิด layer ก่อน
อ๋อไม่ต้องแย่งกันตอบใช่ปะใครได้คะแนนเยอะสุด
ใช่ใช่ใช่นี่
โอ้
มา มาอย่ามา
โอ้โห
เอาใครจะเป็นคนตอบดีกว่าอย่างนี้ดีกว่า
เอา
ยากเลยเนี่ยยากอะ
ตอบพร้อมกันไอไอเจ๊ตอบอะไร
อ่ะ
กล้วย
ไอ้นี่
กล้วย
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 โอเคนะครับผมมาเฉลยกันเลยนะครับเป็นแตงโม
โอ้ยคนขี้โกง
โอ้โห
เป็นแตงโมครับ
โอ้ยอย่างนี้ใครก็จะได้คุณว่าเล่นดีๆพี่บาง
แตงโม
ตีหนีอะ
โอ้โหโคตรมึนอ่ะ
อันนี้คือแตงโมครับ
เออเออมันก็เท่ดีนะเท่อีกแบบนะ
ใครจะได้ตังค์จากมึงวะเนี่ย
โอ้ย
อ้าว
ว่าแล้วแม่งยื่นข้อเสนอมาตั้งสองพันเลย
สรุปคุณผิดนะครับผมขอตบ
เออผิดอยู่แล้วแหละ
ขอตบหน้าคนละทีเพราะแพ้
เอาหัวนะผมขอ
เออ
ตบตบหน้าตบหน้า
เป็นหัว
นี่ครับเดี๋ยวคนละทีคนละที
งู
อืม
เออวันนี้ผู้หญิงบ้าๆมาคนละที
เจ็บด้วย
เอาไปดิ
โอ้แล้วต้องสองเลยนะ
เออมามา นี่
โอ้ย
เฮ้ยให้ผมไม่เล่นแล้วนะพี่
เล่นเอามีอีกตั้งสิบข้อ
แล้วมันจะเป็นอะไรขึ้นมาวะเนี่ย
โอเคโอเคเอ้ยมันสนุกเห็นไหมล่ะผลสรุปคือเป็นแตงโมนะครับ
แล้วมันจะมีลูกหรอก
นี่ อ่ะตอบครับคืออะไร
เอ้ยเอา
มึงว่ามันมีสิทธิ์เอากล้วยอะไรออกแยงๆเลยเพราะว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้อันนี้นี่เขา ได้นะหมายเสร็จเขาได้
เอาผมเอาเป็นส้ม
เฮ้ยแล้วคุณไม่คิดเหรอว่าสมมติว่าเปิดข้อแรกมาผมหลอกคุณเอาเลยครับตอบครับ
เอาเป็น ส้มแล้วกันครับ
โอ้คุณนายเป็นส้มนะคุณตี
ทุเรียนครับทุเรียน
คุณตีทุเรียนเลยเหรอโอเคคุณนี่
ครับทุเรียนครับ
ขนุน
ขนุน
แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลโอเคนะครับผมมาลูกนี้เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะครับ
โอ้กูไม่อยากจะคิดเลยว่ะ
สับปะรดครับ ผิดกันหมดเลยนะครับ
เอาใบอะไรออกมาอีก
อันนี้คือคือสับปะรดนะครับ
ล่าอะไรเขียวๆน่ะ
เป็นไอ้ที่มันอยู่ตรงนั้นของสับปะรดนะครับ
อ๋อ
อันนี้คือสับปะรดนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอติดไว้ก่อนนะคนละทีนะ
กูจะตายว่ะ
มึงก็เข้าใจทำเนาะไอ้
อันนี้เป็นสับปะรดนะครับผม
เออ
กูคิดว่าจะง่ายๆ
ไป ไปกันต่อเลยนะครับข้อถัดไปครับ
มีหน้าบวมอ่ะมัน
นี่
โอ้นี่มันมะม่วง
เฮ้ยอันนี้อะไรครับ
มันคงไม่ใช่มะม่วงหรอก
อ่ามันคงไม่ใช่ไอ้คุณคุณนี้เหมือนแบบพัฒนาแล้วอ่ะคุณตอบครับ
สตรอเบอรี่ครับ
สตรอเบอรี่
มะม่วงมะม่วง
คุณตีมะม่วงเอ้ยคุณตียังเชื่อว่าผมจะ
ม่วงครับ ได้
กลับมาเป็นคนดี
ผมยังเชื่อใจในนิวครับ
โอเค
เอา
คุณนี่ เฮ้ยคุณอย่าคิดนานเนี่ยทรง
องุ่น องุ่น
องุ่นโอเคคุณเจม
แตง
แตง ไม่แต่มันหมดผลไม้แตงคือผลไม้ไหม
ก็ให้ให้ไปก็ได้
เอาโอเคโอเคโอเคมาครับ
มันกินเล่นน่ะ
เป็นเงาะครับ
กูคิดไว้แล้วแต่กูก็คิดไว้ว่าผลมันต้องแลมๆออกมาทำไมมันถึงเป็นมะม่วงที่มันเรียบๆวะ
อันนี้มันคือเงาะครับ
ตอนแรกกูคิดไว้แล้วเป็นเงาะ
ไม่แต่คุณผิดอยู่ดีติดผมคนละสองที
ไอ้มูลค่ามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
โอเคครับ
มองมอง
สองพันกูจะได้ไหมเนี่ย
ไปครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันมามันมาตัดได้ไงกูงงชิบหายเลย
หมวดสัตว์ครับอันนี้เป็นหมวดสัตว์ เป็นผลไม้สามอย่างสัตว์สามอย่างนะครับ
อ้าวแล้วนี่คือต้องทายใช่ไหมว่าเป็นตัวเนี่ย
อันนี้ก็คือสัตว์แล้ว ไม่คือสัตว์เลย
โอ้มึง อยู่ข้างในอ่ะอยู่ข้างใน
คือสัตว์ ไม่คุณเอ้าผมอาจจะหลอกคุณก็ได้ผมกลับมาเป็นคนดีแล้วในหมวดสัตว์
ไม่แต่ว่าผมยังไม่เชื่อเพราะไอ้ตัวนี้เขี้ยวหักมันอ่ะเขี้ยวหัก
เอาแล้วแต่คุณครับแล้วแต่คุณจะคิดคุณเอาเลยครับ
กูขอตอบก่อนอูฐ
กลัวลิง
เสือ
วัว
วัววัวอูฐลิง
เสือ
โอเคครับ
ไม่มีแน่เลย
ขออนุญาตเฉลยนะครับเปิดเลยนะครับเป็นแมวครับ
โอ้
โอ้ย
แล้วแม่ไม่มีตีนเลยดูดิเป็นสี่เหลี่ยมหมดเลยอ่ะ
เนี่ยเป็นแมวนะครับผม
โอ้สามทีแล้วพี่
ติดคน
กูแบบดีใจไอ้โอ้โหทายสัตว์ทายผลไม้
ติดผมคนละสามทีครับ
กูท้อจริงๆนะเว้ย
กูว่าเหนื่อยจริงนะเว้ย
ติดผมคนละสามทีนะโอเคเปล่า
เออ
ไปครับเปลี่ยนนะครับ เอาเฮ้ยคุณเจมส์ชอบ
แม่ไก่ไก่วัด
เออเอาคุณต้องตอบได้อันนี้คุณต้องตอบได้
แม่ลองทีมนึงมาล่ะ
อ่ะเอาทีมคุณครับ
ปลาครับ
อุ้ยเป็นปลานะ
หมา
หมา
ยีราฟ
ยีราฟ
นกกระจอกเทศ
นกกระจอกเทศนะครับขออนุญาตเฉลยนะครับเป็นงูเห่าครับ
โอ้กูท้ออยู่อ่ะเลย
เป็น เป็นงูเห่านะครับ
ถูกไหมเนี่ย
แล้วงูที่อะไรสิ่งที่ไม่คาดคิดอะไรเหี้ย
โอ
อันนี้เป็น
้
ไม่เกิดขึ้นมา
เป็นเป็นงูเห่านะครับผม
ยืดแล้วยืดอีกอยู่
คนละสี่ทีใช่ไหมครับ
โอ้ยตอบงูก็ไม่ถูกอย่าต้องตอบงูเห่าด้วย
เปลี่ยนนะครับ
มีใบไหมมีใบ
สภาพงู
อ้าว
เอาหมูนี่นี่หมูนี่แต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าแต่ดูรวมๆก็เหมือนแรดเหมือนกันนะเนี่ย
ว่ามดเอามด
มั่วเลยที่จะมันเป็นทรงหมูนะคุณ
ข้างในไม่ใช่ไง
เอาเป็น
มันใส่หน้ากากอยู่
สิงโตแล้วกัน
สิงโต
หนู
หนู
หมูเลยผมตอบหมูเลย
โอ้ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมล่ะเขารู้แล้วว่าผมจะสับขาหลอกเขาในกี่ข้อกี่ข้อ
แต่ที่ที่ผ่านมาไม่มีสับเลยนะครับ
นี่แต่ผมเริ่มสับแล้วตั้งแต่ข้อนี้โอเคนะครับขออนุญาตเฉลยนะครับนี่ครับโอโม
มันเชี่ยโอโม่แล้วมันเกี่ยวอะไรกันอะไม้กูตบหมดเลย
โอ้โหไม่เกี่ยวอะไรกับสัตว์เนี่ย
ห้าทีครับเป็นโอโมโอโมนี่คือหมูนะครับเป็นสุกรโลกัน
สี่ทีอะเอ้า
แล้วกูทำอะไรได้อ่ะ
ผมผมผมเขาเรียกว่าผมสับขาหลอก
เอาใครจะไปคิดว่าข้างในมันเป็นแฟบ
เปลี่ยนครับคนละห้าที ขออนุญาต นี่ครับ
นี่ไงยีราฟมาแล้วเนี่ย
นี่ครับยีราฟ
อืมทีนี้ไปไหนอีกอะ
หมวดสัตว์นะครับคุณ
แล้วโอโม่คือสัตว์อ่ะ ลิงเอากูเอาลิง
เอาไหมอ่ะ เฮ้ยโอเคลิงครับ
เออ
แพะ
แพ้
สิงโต
สิงโต
งูเหลือม
เฮ้ยแต่นี่มันยีราฟนะครับ
ใส่หน้ากากครับ
ขออนุญาตเปิดนะครับขออนุญาตเฉลยนะครับ นี่ครับฟาร์มเฮาส์
โอ
โอ้ยขนมปัง
้ ย
เฮ้ยแล้วนี่มันของกินหรือมันอะไรกันแน่
เนี่ยมันมันมัน มันย้ำเถอะมันย้ำว่าเอาหมวดสัตว์ก็คือหมวดสัตว์เรื่อง
ว่าทำจากสัตว์
เฮ้ยคุณเลื้อนไหมเนี่ย
นี่ครับยีราฟคนหกนะครับ
ทำหลายชั่วโมงเหนื่อยปะวะ
หมดรถ
ไอ้มันนี่ก็แลมโบกินี่กาลาโด
เป็นหมดรถแล้วผมเปลี่ยนเลย
รถมันไม่ใช่อยู่ๆมาโผล่สัตว์อะไรข้างในไม่เอานะ
อันนี้รถของจริงครับอันนี้รถอันนี้นี่ผมสับขาหลอกผมกลับมาเป็นคนดีต่อนะครับ
สกูปปี้ใหญ่แล้วกันข้างในอะ
คุณพี่ไออ้าวคุณเจ
แลมโบกินี่ครับ
แลมโบกินี่เฮ้ย
โฟก
โฟโอเค
มาแต่ง
มาแต่งครับผมขออนุญาตเฉลยนะครับ
อืม
ครับ
ดูเงาตรงนั้นที่มันใส่
ไปนะครับ นี่ครับกระบะครับรีโว
<laughs>
เป็นรีโวนะครับ
มีสเกิร์ตด้วย
สีแดงมาเลยอ่ะ
เออ
ติดของคนละหกทีนะครับ
ตัวใหม่ด้วยนี่
เป็นรีโวครับตัวนี้
ตัวนี้ประหยัดน้ำมันด้วย
สีสีสวยเลย
เปลี่ยนนะครับโอเค
อันนี้ จี ที อาร์
จี
ใช่ครับ
จีทีอาร์ใช่
ทีอาร์สามห้าใช่ไหมครับ
ไม่รู้เครื่องอีซูซูหรือเปล่า
ผมว่าน่าจะ Super Cub
ซูเปอร์ครับโอเคเฮ้ย
เออ
โตโยต้า
โตโยต้าติด
คุณเหรอติดเหรอครับ
ไม่ผมพูดเล่นอันนี้เอาเป็นเซอร์บิโก้แล้วกันครับ
เอาโอเค
โตโยต้าวีออส
วีออคุณเจมาครับ
กระบะแชมป์ครับ
ก็มาแชมป์
กระป๋ออะกระป๋อ
โอเคขออนุญาตเฉลยนะครับ ร้อยสิบไอครับ
เออกูยังเอาอยู่แล้วร้อยสิบไอเมื่อกี้เนี่ย
เป็นร้อยสิบไอครับตัวนี้อันนี้ผมไม่ได้โกรธอะไรคุณนะนี่ร้อยสิบไอ
แต่กูโกรธมึงชิบหายเลย
โอ้เป็น
พวกกูก็โกรธ
ตัวใหม่ด้วย
ตัวแอล
ไอนะ
อี ดี ด้วยนี่ตัวนี้
ไม่มีแบตมั้งเนี่ยตัวเนี้ยเหมือนของมึงอ่ะ
ไปครับโอเคอันนี้คือข้อสุดท้ายแล้วก่อนที่เราจะไปทำโทษกันถ้าสมมติคุณตอบข้อนี้ถูกยกโทษให้ทั้งหมดความหวังอยู่ที่ข้อนี้ข้อเดียว ไปครับนี่ นี่ครับ นี่ครับคุณเห็นเงาป่ะ
ดูจากท้าย
คุณมาดูใกล้ๆคุณเห็นเงาคุณเห็นเงาอะไรไหม
ไอแปดแน่เลยเฮ้ย
เฮ้ยไม่เฮ้ยแต่ไอแปดมันจะอยู่แค่นี้นะแต่นี้แต่นี้อย่างนี้นะ
อ๋อเฮ้ยไม่ใช่เอ อ
แมคคาเรนเจ็ดสองศูนย์ อันนี้คือหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย
อันนี้คือข้อสุดท้ายแล้ว
โอ้อยากเล่นอีกอ่ะ
อย่างนี้มีเกี่ยวไว้ อี พี หน้าเดี๋ยวให้คนดูเม้น
เชฟตาหวานแล้ว
เชฟตาหวานด้วยโอเคโอเคโอเคเชฟตาหวานให้คุณเจมส์ตอบก่อนคุณเจมส์ว่าอะไรครับดูเงา
แมคโคร
แมคโครเฮ้ยความคิดเขามันเจอนะ
กระบะ
กระบะ
วีโก้
ยู เอฟ กูเอา ยู เอฟ โอ อ่ะ
ยู เอฟ โอ
อืม
ผมตอบอ่าเชฟตาหวาน
โอเคครับขออนุญาตเฉลยเลยนะครับ
ครับ
นี่นะครับหนึ่ง สองสาม ไมตีเอ็กครับ
รุ่นอะไร
ทำไมคือโตโยต้าไมตีเอ็กครับ
ชุดแต่งเพิ่มชุดแต่งด้วยดีกว่า
ไม่ทะเบียนฉะเชิงเทราน่ะ
อันนี้คือโตโยต้าไมตีเอ็กนะครับ
อินเตอร์เบลอเลย
คุณไม่ถูกสักข้อนะครับผมเสียใจด้วย
เอ๊ะสิ่ง
มาครับ
ล้อน้องวิบเลย
ผมให้คุณลงโทษกันเองดีกว่าจับคู่ลงโทษกันเองเลยผมไม่อยากทำอ่ะเอาผมจับคู่ให้คุณจับคู่กับคนนี้เลยเอาละครับเอาหนึ่งสองสาม ไม่ไม่ต้องใช้ตบหน้ากันแล้วแต่คุณจะทำอะไร
ดีดมะกอก
โอเคเอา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  ไม่เดี๋ยวคุณได้ทำเขาคืนนะไปครับหกที หนึ่งทีนะครับนี่หนึ่งทีครับคุณตอบผิดคุณต้องตามกติกา หนึ่งครับหนึ่งทีครับ
วิ่งข้าง
สองทีครับ อันนี้คุณต้องยอมรับความจริงนะคุณตอบผิด สาม สามทีครับสามที
เปลี่ยนนิ้วไปเปลี่ยนนิ้วเปลี่ยนนิ้ว
อุ้ยนี่โคตรเจ็บนิ้วชี้โคตรเจ็บ
สี่ที
ผีหน้าตอบจังด้วยเรารู้ได้เลย
สี่เดียวเฮ้ยนิ้วก้อยนิ้วก้อยไม่เจ็บเคยลองนะเพื่อนเล่น
เนี่ยนี่ก็เล็กนิดเดียวมันก็เจ็บแล้วถ้ามันหักล่ะ
เอา เพราะมันเล็กนิดเดียวเนี่ยมันเลยตั้งไงไหมนิ้วก้อย
ดีจากข้างในบ้างได้ไหม
ดียังไงวะเดี๋ยวถ้าเกิดดีแล้วมันหักไหม
ไม่ได้
ทำยังไง
อะไรมันต้องเยอะขนาดไหนวะ
อะไรครับ ไม่เจ็บเห็นไหม
เจ็บดีเนี่ยแดงแล้ว
สองทีแล้วครับมา
สอง
สามสามสามคุณจะเกียน
สี่ไปห้าห้า
เออห้าแล้ว
ห้าแล้วห้าแล้วรอบสุดท้ายครับ
อู้
โอ้โห เดี๋ยวครับต่อไปคุณทำเขา
ไม่รู้จะทำอะไร
บอกรักเขาก็ได้คุณรักเขาแค่ไหน
ผมขอบอกรักเขาหนึ่งทีขอโทษหนึ่งทีนะ
โอเคครับ
ผมรักพี่นะผมขอโทษนะขอนะ
เดี๋ยวหน้าสั่นเลย
ต่อไปคุณเจมส์กับคุณนีครับคุณนีทำก่อนครับ
ตบหลังคอมัน
โอ้ หกทีเลยครับเริ่มครับ อูหนึ่ง
โอ้ย
สอง
อู้เจ็บจริง
สองครับผม
เอามึงเอา
สาม
เอายา
อู้เจ็บอ่ะ
เต่าน้อย
สี่
เดี๋ยวมัวแต่หดหัว เดี๋ยวออกมาสู้
ห้า
ไม่หรอก
อย่ามูแต่หัวหัวอยู่ในกระดองโอ้โห
เฮ้ยขึ้นไปหัวเลย
อ่ะโอเคพอครับ
ต่อให้พี่
กูไม่ได้ทำ
เล่นนะครับ
เจอกันใหม่ อี พี หน้า
ไม่ได้ครับต้องทำ
มา
อี พี หน้าไม่มีแล้วครับรายการอย่างนี้
ตบหน้า เอายัง เอาตบทีเดียวเลยรวดเดียวเลยปุ๊บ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 
เออ เออจบเลยนะแป๊บเดียว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เจ็ดเจ็ดด้วยนะตบบนหัวอีกทีเป็นแปด
ได้
จบแล้วนะครับเดี๋ยว อี พี หน้ามาต่อกันนะครับ
เฮ้ยรอบหน้าเป็นเสียงดีกว่าเสียงรถ
ได้ครับผม
แต่อยู่ที่คุณจะเอารถอะไรมาก็แล้วแต่
ได้เดี๋ยว
ได้ฟังเสียงเลยแว๊บเป็นเต่า อย่างเงี้ยก็ไม่เอานะ
ได้ได้
แว๊บเสียงอะไรแดดครับเออไม่เต่า กูไม่เล่นเลยอ่ะ กูโดนหนักแน่
และ อี พี สามก็เรื่องของกลิ่น
เออกลิ่นมาเลยเหรอ
จากไหน
ไม่ไม่สมมติว่าจะเป็นโหมดรถเดี๋ยวผมไปเบิ้ลมาแล้วใส่ไอ้กระป๋องมาให้แล้วให้คุณสูตรคนละทีว่าเป็นกลิ่นของควันรถอะไร
อันนี้น่าจะหนักเลยอ่ะ
และเป็นโหมดสัตว์กลิ่นลมหายใจของสัตว์นั้นๆไว้ครับ
มึงอย่าไปเถียงมันพอแล้ว
หมด อี พี คุณจะมีกี่ อี พี ผมไม่รู้ว่าถ้าเกิดผมจะถูกสักสักข้อ
ถูกเอ้าแต่เมื่อกี้คุณเกือบถูกกันนะ
ข้อไหนข้อไหน